ไล่นกไล่นก ไล่นกพี่น้องออกจากเข่าเนาะเพราะมันจะมากินเข่าจ้า มื้อนี้ประดาจะพาทุกคนมาเบิงภาพที่สวยละกา เบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเนาะสำหรับเพลงเรวัตตะฮักนะลีลาวดีของเวียงนฤมลและกเบียร์พร้อมพงษ์ พ่อๆกับประดาอีกแล้วพี่น้องเนาะในช่วงเม้าท์มอยคนดังออนไลน์สำหรับวันนี้ประดาก็มาอยู่ทงไฮทงหน้าคือการพอบอกว่าให้มาไล่นกมันจะมากินข้าวพี่น้อง ดูสิ พี่น้องประดามีปีบ ไล่เลยจ้าไล่เลยจ้าออกไปนะจ้าออกไปนกนกนกออกไปแล้วนี่เนาะสำหรับวันนี้เนาะพี่น้องประดาก็จะพาทุกคนนะมาเบิงและก็มาเว้าถึงเนาะสำหรับเพลงคู่เพลงแรกของเวียงเนาะของเวียงนฤมลแล้วก็เบียร์พร้อมพงษ์จ้าอยากจะบอกว่าเพลงเนาะล้านวิวไปแล้วพี่น้องปรบมือปรบมือสำหรับเพลงเพราะๆเนาะเพลงดังๆอีกหนึ่งเพลงสำหรับลูกทุ่งคู่จิ้นเนาะ เป็นแบบว่าหนุ่มสาวนะจ๊ะหนุ่มสาวเนาะที่ร้องเพลงได้หลายคนแฟนคงแฟนเขากับมากประสานป้าดากะไปเบิ่งคือการต่อมิวสิกวิดีโอพี่น้องอู้มันงามอีหลีเนาะทีมงานกะไปเบิ่งจ้าไปเบิ่งไปถ่ายถ้ำก็คือก็จะไปร้องเพลงอยู่กลางกอกับมีนะจ๊ะเนาะหรือว่าจะเป็นแบบว่าจะขึ้นไปไหว้พระจังซี่พี่น้องโอ้ยเบียร์พร้อมพงษ์ว่าโอ้ยมันเปลี่ยนบรรยากาศปรับเปลี่ยนบรรยากาศเย็นแน่ห่อนแน่บางทีบอกว่ามันมีน้ำหยดติ้ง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 มันเย็นนะพี่น้องเนาะนั่นคือเรื่องราวดีๆที่ประดานำมาฝากเพราะว่าเวียงนฤมลก็บอกว่าโอ้ยอยากให้ทุกคนไปเบิงมิวสิกวิดีโอเด้ว่าซั่นผู้ใดท่านเบิงก็ต้องไปเบิงเร็วๆด่วนๆเนาะอะไรอีก ไอ้นกมันบิดผมนู้นไปละพี่น้อง นกมันไปแล้วจ้า
เพลงนี้ทางทีมงานปักหลักถ่ายทำกันที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น และประดาจะพาทุกคนไปเที่ยวตามฮอยความฮัก ของทั้งสองคนเนาะพี่น้องเนาะทั้งคู่ว่าสถานที่มันสวยบอเนาะเห็นในMVแล้วก็อยากไปเบิ่งกันเป็นบอพี่น้องเอาล่ะเดี๋ยวประดาพาไปเบิ่งเนาะสำหรับ4สถานที่เนาะตามฮอยเส้นทางความฮักนะสำหรับวัดพระบาทภูพานคำอำเภออุบลราชจังหวัดขอนแก่นถ้าเดินทางมุ่งหน้าเข้าเขื่อนอุบลรัตน์วัดพระบาทภูพานคำจะอยู่ทางซ้ายมือก่อนถึงทางเข้าเขื่อนพี่น้องวัดพระบาทภูพานคำ เนาะเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองและกะหลวงพ่อพระใหญ่ พระพุทธอุตตรมหามงคล อุบลรัตน์องค์สีขาวตั้งเด่นเป็นสง่าโดยมีฉากหลังเป็นทะเลสาบเขื่อนอุบลรัตน์ทางขึ้นไปสักการะพระองค์เนาะพี่น้องมีบันไดพญานาคความสูงถึง 1,049 ขั้นให้ผู้ที่มีศรัทธาสามารถเดินทางตรงไปถึงพระองค์ได้ ถึงบันไดความชันจะบ่สูงมากพี่น้องแต่ระยะทางก็เอาเรื่องคือกันว่าสั่นเนาะทั้งสองคน เวียงนฤมลและกับเบียร์พร้อมพงษ์เนาะก็อาจเต็มที่ในการถ่ายทำเนาะสำหรับใครที่ต้องการขึ้นไปถึงพระองค์แต่ไม่สะดวกขึ้นบันไดเฮาสามารถขับรถขึ้นไปได้เลยนะจ๊ะแต่ทางขึ้นอาจจะลาดชัน ต้องใส่ความระมัดระวังครับซ่าแต่เมื่อไปถึงข้างบนจะมีวิวเขื่อนให้ชมเนาะจุใจแบบ360องศากันไปเลยจ้านอกเหนือจากไปทำบุญแล้วเนาะพี่น้องอยู่ที่วัด ยังเห็นหลายๆคนขึ้นไปชมวิวทะเลสาบพักผ่อนหย่อนใจหายเหนื่อยอีกโอ้ยพี่น้องงามแห้งเนาะ และกายังมีฉากนี่พี่น้องสำหรับฉากหลังเป็นต้นไม้ เหมือนกลางป่าเนาะเหมือนอยู่ป่ากลางหุบเขาสินะเป็นสวนต้นไม้ข้างๆเรือนอีสานในเขื่อนอุบลรัตน์นั่นเองว่าซั่นอันดับแรกเฮาก็เดินมุ่งหน้าเข้าเขื่อนอุบลรัตน์กันเลยเนาะจะมีเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับอยู่ด้านหน้า จะไปชมวิวเขื่อนเนาะแล้วก็บอกว่าโอ้ไปถ่ายรูปเล่นตรงเรือนอีสานที่เวียงระเบียมาถ่ายทำ MV พี่เขาก็ชี้ทางให้เลยว่าสั่นไปทางนี้ได้มันงามว่าสั่นเนาะมันสวยมากเหมือนอยู่ในวรรณคดีเลยเนาะแฟนๆจะได้ชมความสวยงามของเรือนอีสานที่เป็นเรือนไม้ยกไต่ถุนสูงเหมือนศิลปะอีสานโบราณเป็นอีกหนึ่งสถานที่รื่นรมมากๆน่าพักผ่อนหย่อนใจนะจ๊ะ มาถึงตรงนี้พี่น้องผาดินบ้านภูคำเบ้าเนาะ ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ทีมงานบังเอิญขับรถไปเจอ ต้องออกจากเขื่อนอุบลรัตน์ก่อนมาว่าสั่นแล้วเลี้ยวขวาไปทางสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาเรียกกันว่าเป็นหาดบางแสนสองแล้วตรงขึ้นไปยาวๆเกือบ10 กิโลเมตรมองเล็งทางซ้ายมือเนาะพี่น้องผาหินนี่อยู่ติดถนนสังเกตเห็นได้ง่ายว่าสั่นถึงพื้นที่จะไม่เกินอาณาเขตกว้างมากแต่ก็พอจะได้ถ่ายทำเนาะถ่ายทำ MV ถ่ายถอดอารมณ์เหมือนมาเที่ยวมินิแกรนด์แคนยอนเป็นว่าโอ้ยน้อยแอบกระซิบว่าแดดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะจ๊ะไปตอนเย็นๆแดดร่มลมตกจะสวยมากจ้า โอ้เนาะกะงามและกามีบ้านผู้คำเบ้าเนาะพี่น้องก็จะเป็นสถานที่สุดท้ายมาชมพระอาทิตย์ตกดินริมน้ำกันที่พื้นที่บ้านภูคำเบ้าอำเภออุบลรัตน์นะจ๊ะสำหรับการเดินทางมาสถานที่นี้ถ้าเราออกจากโซนร้านอาหารบางแสนสองเราตรงขึ้นมาหมู่บ้านภูคำเบ้า ขับรถผ่านหมู่บ้านเข้าไปนิดหน่อยเนาะก็จะเห็นทุ่งกว้างรอเราอยู่ตรงหน้าแล้วจ้า ชาวบ้านแถวนั้นบอกให้ฟังว่าพื้นที่ตรงนี้เดิมเนาะ อยู่ใต้น้ำสังเกตได้จากเฮาจะเห็นซากกิ่งไม้ต้นไม้เปื่อยๆว่าสั่นกระจัดกระจายอยู่เต็มที่ไปถ่าย MV เนาะระดับน้ำในเขื่อนบ่สูง หาดดินตรงนี้โผล่ขึ้นมาว่าสั่นพอได้เห็นมีที่ยืน เก็บภาพสวยๆมาฝากกันใน MV สำหรับเพลงเรวัตตะฮักนะลีลาวดีนั่นเอง หวังว่าแฟนๆจะมีความสุขที่ได้ฟังเพลงนะจ๊ะสำหรับเวียงนฤมลแล้วก็เบียร์พร้อมพงษ์ก็อยากให้ทุกคนไปฟังกันไหนๆใครอยากไปเที่ยวสถานที่ใน MV ก็ไปเที่ยวได้แล้วก็ส่งภาพมาด้วยนะจ๊ะนอนนี่คือสิ่งสวยๆงามๆที่PRADAนำมาฝากนะจ๊ะสำหรับPRADAพาแซบเม้าท์มอยคนดังออนไลน์
เป็นจังไหนในพี่น้องสำหรับภาพสวยๆของ MV Music Video เนาะสำหรับเพลงเรวัตตะฮักนะลีลาวดีนะจ๊ะอยากจะบอกว่า ทั้งสองคนเนาะกะทุ่มเต็มที่สำหรับเพลงมันมวนแบบนี้และกับภาพที่สวยที่จะออกมา รวมถึงการเล่นมิวสิกวิดีโอก็จะทุ่มเทเต็มที่เนาะทีมงานก็เต็มที่คือกันพี่น้อง <laughs> มันแบบดีมากปังมากสำหรับเพลงนี้เพอPRADAก็เฮ็ดคลิปเพลงนี้อีกเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ให้การต้อนรับเนาะPRADAก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณทุกคนเนาะที่มาฟังเรื่องราวเม้าท์มอย หอยสังกระมังหม้อนะจ๊ะสำหรับช่องของPRADAผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้นำเด้อแล้วก็กดแฟนเพจของPRADAเนาะกดติดตามกดแชร์ออกไปก็ได้เพราะว่าPRADAก็อยากให้ทุกคนมีความสุขได้เม้าท์มอยกันเนาะ <laughs> บรรยากาศดีๆแบบนี้PRADAก็บ่อยากทิ้งไปPRADAก็อยากเฮ็ดคลิปวิดีโอไว้เบิ่งตอนเฒ่าพี่น้องเนาะเอาเวลาเบิดไปเวลาแล้วพี่น้องสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกันแล้วกันนะ คิดหวังสมหวังเนาะคิดอีหยังขอให้สมหวังตั้งใจเนาะอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้เงินทองไหลมาเทมาเนาะ ผู้ใดที่กำลังเหตุการณ์เหตุงานเหตุธุรกิจขอให้ปัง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 ปุริเยจ้าบ๊ายบาย ไปแล้ว <laughs> ไหลต่อ ไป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 